บอกเลยว่าตัวนี้ลุงบันทำออกมาโคตรดี วันนี้คุณอยู่กับ 30ms เซสทายกระต่ายช็อกโกแลตตัวล่าสุดจาก
กระ
bandai ถึงซีรีส์นี้จะให้ของมันน้อยไปหน่อย
ได
แต่ตัวนี้ผมให้อภัยครับดีไซน์ออกมาเอาไปเลย
แต่ ครับ
10 เต็ม 10 หวังว่าตัวที่ออกหลังจากตัวนี้ดีไซน์ควรจะเป็นอะไรแบบนี้แล้วล่ะคนที่เล่นกันดั้มของ
นี้ ครับ
bandai ก็คงจะผ่านตากันมาบ้างสำหรับซีรีส์ 30ms แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะเด่นกว่าตัวที่เคยออกมาก่อนหน้านี้
แต่
ดูมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรเด่น ใช่แล้วครับ ตัวนี้มันมีรอยยับบนเสื้อด้วยนะดูกันดีๆ คือตัวนี้สัดส่วนค่อนข้างแตกต่างจากพี่น้อง 30ms ทั่วไปนอกจากการดีไซน์แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ครับสำหรับตัวนี้
ครับ
บางจุดก็สามารถขยับได้มากกว่าพี่น้องของเธอนิดหน่อย แล้วกล่องนี้ที่ผมได้มาก็มีจุดที่หลวมอยู่ 2 จุดหลักๆครับ นั่นก็คือในส่วนของข้อเท้าครับ หลุดค่อนข้างง่าย ถ้าทำจุดหมุนขึ้นมาอีกสักครึ่งมิลจะไม่หลุดง่ายแบบนี้แน่นอนครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนหัวขยับนิดขยับหน่อยเอาแล้ว
ครับ
ทั้งหัวทั้งหูทั้งผม ถ้าล็อตลีออกมาผมว่าเขาแก้แน่นอนครับส่วนของที่เขาให้มาก็ตามสไตล์
ผม ครับ
30 Minute Series ครับ หน้าตา 3 หน้ามือ 3 คู่ แล้วก็อาวุธ
แล้ว
2 ชิ้นครับเป็นปืนและดาบ และนี่คือความพิเศษของ
ดาบ
30 Minute Series ครับ มันสามารถรวมกันได้ แต่ถ้าอยากให้เนียนก็ต้องไปโมกันอีกทีครับ
ได้
โดยรวมตัวนี้ผมว่าเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับ ทั้งสัดส่วนและก็หน้าตานี้ผมขอชื่นชมจากใจจริงเลยครับ
อัน
หลังจากก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยพูดถึงซีรีส์ 30ms สักเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันไปหมด
แต่
ตัวนี้ผมให้เลยครับในความ outstanding จากพี่น้องของเธอใครยังลังเลอยู่ผมบอกเลยว่าแจ่ม
ใคร